ห้า สี่ สาม สอง
ค่ะสำหรับแผนฟื้นฟูการท่องเที่ยวที่ทททสำนักงานสุรินทร์ดูแลสองจังหวัดก็คือสุรินทร์และก็ศรีสะเกษนะคะที่จะฟื้นฟูซ่อมสร้างให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่เพื่อเชิญชวนให้ผู้ประกอบการได้รักษามาตรฐานของ สถานประกอบการเพื่อที่จะรองรับในส่วนของ New Norm นะคะ New Normal ที่จะช่วยให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้พัฒนาทั้งเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยนะคะมาตรฐานต่างๆตั้งแต่การเข้าโรงแรมเข้าร้านอาหารมีสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็มีแอลกอฮอล์ที่จะให้คนที่จะมาใช้บริการสร้างความมั่นใจนะคะทั้งในเรื่องของการดูแลความสะอาดบริเวณรอบๆนะคะ นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทททสำนักงานสุรินทร์ก็ได้เชิญชวนผู้ประกอบการสมัครในส่วนของโครงการ เอส เอช เอ เดี๋ยว เอานะ
ไปเรื่อยๆ
เอช เอช เอ นะคะก็คือ Safety and Healthy Administration นะคะที่เป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้เห็นความสำคัญของมาตรฐาน สุขอนามัยนะคะซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งทางสำนักงานในพื้นที่ก็ได้ช่วยขับเคลื่อนนะคะเชิญชวนผู้ประกอบการทั้ง สิบกิจการนะคะก็คือสิบกิจการด้านการท่องเที่ยวมาสมัครเพื่อที่จะให้สร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวในโอกาสที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวซึ่งในช่วงนี้เราก็จะเป็นการเชิญชวน นักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดตัวเองแล้วในเดือน มิกรกฎาคมนะคะก็จะเป็นการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียงนะคะก็คือจังหวัดที่ติดกันจากไม่ว่าจะเป็นจากบุรีรัมย์นะคะจากศรีสะเกษมาเที่ยวสุรินทร์นะคะแล้วก็จากอุบลราชธานีจากสุรินทร์มาเที่ยวศรีสะเกษซึ่งในช่วงนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษเราก็มีความพร้อมที่จะให้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่อยู่จังหวัดติดกันนะคะมาเที่ยวสวนเกษตรทุเรียนภูเขาไฟนะคะแล้วในเดือนต่อไปก็คือสิงหาคมนะคะที่จะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว เดินทางจากภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คิดว่า สองสาม เดือนที่ปิดแหล่งท่องเที่ยวนะคะแล้วก็สถานประกอบการได้ปิดเพื่อที่จะ refresh นะคะก็คือ reboot นะคะก็คือสร้าง ทั้งทั้งแหล่งท่องเที่ยวนะคะก็จะ มาตรฐานนะคะก็คือทั้งแหล่งท่องเที่ยวนี้ได้มีการ refresh ความเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแล้วก็ทั้งผู้ประกอบการก็ได้มีโอกาสปรับปรุงสถานประกอบการที่จะให้ ให้นักท่องเที่ยวที่มาพักนะคะ ได้สร้างความมั่นใจ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวปัจจุบันซึ่งเราก็มองไปที่กลุ่มผู้หญิงนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อ แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงกับการติดเชื้อได้น้อยนะคะ แล้วก็กลุ่ม over ห้าสิบ ส่วนหนึ่งที่มีกำลังซื้อมีเวลาในการเดินทางท่องเที่ยวมาท่องเที่ยว แล้วก็กลุ่ม Gen Y นะคะ ตรงตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษเราก็มีความพร้อม รองรับทั้งนักท่องเที่ยวกลุ่มต่างๆนี่ค่ะ
อ่าสำหรับเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟครับจะขอเชิญชวนยังไงและมีระยะในความปลอดภัยแบบไหน
ค่ะสำหรับเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟก็จะมีทั้งสามอำเภอนะคะ ก็คืออำเภอขุนหาญ ซึ่งขุนหาญจะจัดเร็วๆนี้ประมาณวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ เป็นต้นไปนะคะ ก็จะเชิญชวนนักท่องเที่ยว เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์นะคะ จะจัด สิบ สิบสี่ สิบห้า ก็คือการกลางเดือนนี้ แล้วก็ในตัวเมืองศรีสะเกษจะจัดในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งในสามพื้นที่ของอำเภอ ทั้งอำเภอขุนหาญ อำเภอกันทรลักษ์ แล้วก็อำเภอศรีรัตนะ มีความหลากหลาย แล้วก็มีทุเรียนภูเขาไฟที่ขึ้นชื่อ ให้นักท่องเที่ยวได้มาชิมนะคะ ส่งความคิดถึงมานะคะสำหรับท่านที่อยู่ห่างไกลนะคะ นอกจากจังหวัดที่ติดกันหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็ส่งความคิดมาแล้วก็ถึงโดยสั่งทุเรียนผ่านไปรษณีย์ไทย โดยทางทางไปรษณีย์ไทยร่วมกับทางจังหวัดแล้วก็หอการค้านะคะ ก็จะมีทั้งสั่งออนไลน์ได้ผ่าน ทาง ทาง Facebook นะคะ ดูลาวาดูเรียนนะคะ ดูเรียนภูเขาไฟเนี่ยก็คลิกเข้าไปได้นะคะ ก็สั่งแล้วก็ส่งไปถึงบ้านท่านเลยนะคะ โดยที่ทางไปรษณีย์ไทย แล้วก็หรือว่าจะมาในพื้นที่ก็สั่งส่งทางด้านเคอรี่ให้ทางสวนส่งมาก็ได้นะคะ ท่านก็จะได้คิดแล้วก็ทุเรียนก็จะถึงบ้านท่านได้นะคะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ในโอกาสที่พรกฉุกเฉินหรือว่าพรกยังประกาศในช่วงนี้ก็อยากจะเชิญชวนว่าสั่งได้ แล้วก็ ถ้าเข้าไปดูในเพจของททท.สำนักงานสุรินทร์นะคะ ท่านจะมีรายชื่อสวนเกษตรนะคะ ให้นักท่องเที่ยวสั่ง หรืออีกส่วนหนึ่งก็คือในเพจของ ลาวาดูเรียนของหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ท่านที่เห็นภาพเห็นบรรยากาศของสวนทุเรียน และช่วงนี้ก็อยากจะชิมสวนทุเรียน อยากจะชิมทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ก็สั่งตรงได้ นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เรียกว่า New Norm แล้วก็มาตรมาตรฐานของโซเชียลที่จะให้ สื่อถึงท่านที่อยู่ห่างไกลนะคะ แล้วเรายัง ถ้ามีโอกาสก็คงจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์และก็ศรีสะเกษได้ค่ะ เรามีทั้งความหลากหลายของแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะ วิถีวัฒนธรรม แล้วก็ความเป็นวิถีชุมชนค่ะ เราอยากจะให้มาคิดถึงชุมชนอันน่ารักของพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษด้วยค่ะ
ครับครับ